สามคำถามสำคัญที่หมอนวดจะต้องถามลูกค้าเสมอ โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบนวดมากๆ แล้วก็สังเกตเวลาไปนวดเกือบทุกครั้งไปนวดมาแล้วหลายที่นะคะ เกือบทุกที่แทบจะไม่ถามข้อมูลอะไรลูกค้าเลย ซึ่งตรงนี้เองค่ะ มันก็มีผลดีที่ว่าลูกค้าจะไม่รำคาญเรา แต่ค่ะ มันจะเกิดอันตรายขึ้นได้ ลิสาก็เลยขอสรุป สามคำถามสั้นๆ ควรจะถามอะไรบ้างเมื่อลูกค้ามานวด โดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นชั่วโมงนะคะ หมอนวดที่ต้องทำงานแข่งกับเวลา อะไรที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับคนไข้ มาดูกันค่ะ คำถามแรกเลยนะคะ เกี่ยวข้องกับโรคประจำตัว โดยเฉพาะเบาหวานความดัน คนที่มีโรคเบาหวานนะคะ ความรู้สึกในการรับสัมผัสเนี่ยจะน้อยกว่าคนปกติ บางคนเนี่ยถูกกดถูกนวดไปแล้วแรงมาก แต่ยังไม่รู้สึกนะคะ ถึงความแรงนั้น ตรงนี้อันตรายมากค่ะ มันอาจจะทำให้เกิดอาการช้ำบวม แล้วทำให้เกิดเป็นแผล แล้วก็แผลก็จะหายยากกว่าคนทั่วไปนะคะ ในคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยก็ต้องระวังนะคะ การนวดส่งผลให้ความดันอาจจะสูงขึ้นได้เนาะ ก็อาจจะแบบความดันสูงแล้วก็สูงขึ้นอีก ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ถามลูกค้าเสมอ ข้อที่สองนะคะ ถามประวัติเกี่ยวกับการผ่าตัดหรือการประสบอุบัติเหตุ ว่าเขาเคยมีกระดูกแตกกระดูกหักตรงไหนไหม จะได้ระมัดระวังเป็นพิเศษไม่นวดกดลงบนจุดนั้น แรงจนเกินไปนะคะ เขาเคยมีการผ่าตัดไหม เคยมีการใส่เหล็กตรงไหนบ้างหรือเปล่า จะได้ระวังเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะคนที่เคยผ่าตัดหลังมาเนาะดามเหล็กเอาไว้เนี่ยการบิดการดัดเนี่ยเราก็จะหลีกเลี่ยงตรงจุดนั้นได้นะคะ อย่าลืมถามกันด้วยสำคัญมากๆ และสามนะคะ เราจะต้องถามถึงอาการปวดที่เขามานวด ปวดตรงไหนบ้างอะไรยังไง มันแสดงถึงความใส่ใจ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ว่าเราควรจะต้องเน้นตรงไหน ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการซักถามการซักประวัติเนี่ยมันต้องใช้ทั้งประสบการณ์ แล้วก็ต้องใช้ทั้งความรู้ต่างๆนะเพื่อที่จะสามารถจำแนกแยกโรคได้ว่าคนไข้คนนี้มีแนวโน้มจะเป็นโรคอะไรนะคะ เพื่อที่จะนำเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ในการวางแผนการนวดได้อย่างถูกต้องกับโรคนะคะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆได้ค่ะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือ สาม คำถามที่เราจะต้องถามลูกค้าก่อนมานวดเสมอนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งต่อตัวคนไข้ แล้วก็เป็นความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยค่ะ